จะว่าไปวันนี้ไม่เห็นผู้ผู้หญิงเลยนะ
ได้ยินมาจากเมย์ว่าพวกผู้หญิงนัดกันไปกินข้าวกันน่ะ
อ๋อปาร์ตี้สาวๆ
แล้วทำไมไม่ชวนพวกเราไปด้วยล่ะ ไปทานกันเยอะๆก็สนุกดีออกนะ
เอานะ ผู้ผู้หญิงเองก็คงมีเรื่องที่ต้องคุยกันตามภาษาของผู้หญิงเขาแหละนะ
นายเนี่ยเข้าใจผู้หญิงจังเลยนะ
ฮะ ไม่ใช่มั้ง
วันนี้จะรับอะไรดีคะ
ก็นะ เอาเป็นเธอ ได้ไหมล่ะ สาวน้อย
อ่าเขาไม่ใช่ของกินนะพี่โคล
ว้าว Nagisa ซังในชุดเมดน่ารักจัง
พี่ Yume ก็ด้วย พวกเขาแค่ล้อเล่นนะ Nagisa จัง เอาเป็นว่าขอพวกเราดูเมนูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเรียกอีกทีนะ โอเคค่ะ แล้วจะมาใหม่นะ
ดีจังนะ ชุดเมดเนี่ย
หืม Yume ในชุดเมด อืม
ยินดีต้อนรับกลับค่ะนายท่าน จะทานข้าวก่อนไหม หรือจะอาบน้ำก่อนดี หรือว่าจะ
เอาเป็นเธอได้ไหมล่ะ
ค่ะ
อายจะขยี้อยู่ให้แหลก
อ่ะ จะรุนแรงไปแล้วนะคะนายท่าน
มันก็คงจะประมาณนี้แหละนะ
คิดอะไรของเธออย่างนี้ฮะ ไปเอาความคิดบ้าๆพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากโดจินที่เพิ่งอ่านมาน่ะ ไปเรื่องกับคุณเมดไร้เดียงสาที่ถูกเพื่อนของเจ้านายตัวเองล่อลวงแล้วก็พาไปซ้ำ
พอเลยไม่ต้องพูดแล้ว คิดแบบนั้นน่ะมันจะไม่ดีต่อ Yume นะ อ่ะเธอไม่โกรธใช่ไหม Yume Yume
อ่ะเนะ อ่ะโทษที เมื่อกี้พูดอะไรกันเหรอ อ๋อตายแล้ว ยังไม่ได้สั่งอาหารเลยนี่นา นี่ Nagisa จัง ขอสั่งอาหารหน่อยจ้า
นี่เธอ
นี่เธอ
ไม่ได้ฟังเลยงั้นเหรอ
ไม่ได้ฟังเลยงั้นเหรอ
หึ